สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันอาทิตย์บ่ายแก่ๆไม่ใช่บ่ายแก่ๆสิบ่ายบ่ายเกือบบ่ายสองนะคะ ก็คือเรากำลังจะไปที่ทุ่งควายบินค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณที่เขาใช้สำหรับเอ่อเอาไว้ร่อนเครื่องนะคะ วันนี้เขามีกิจกรรมสำหรับเอ่อคนที่แบบว่ามีเครื่องร่อนอะไรเงี้ยก็เครื่องบินเล็กๆเงี้ยก็จะมาแบบชุมนุมกันอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะไปดูบรรยากาศว่าของเขาอ่ะเออเป็นยังไงสนุกสนานไหมเพราะเราก็เห็นเขาคุยกันมาสักพักแล้วก็แบบเออน่าน่าสนใจเนาะอยากไปดูว่าเครื่องบินอันเล็กๆของเขาเนี่ยแบบหน้าตามันเป็นยังไงแล้วมันมีหลายรุ่นไงเออเราไปทำความรู้จักกับนักบิน สักเล็กน้อยนะคะไปดูดีกว่าว่าสนามอ่ะแดดจะแผดเผาแค่ไหนนะขอเล่าเพิ่มเติมนะก็คือว่าที่วันนี้ที่เขาจัดกิจกรรมเนี่ยมันจะมีนักบินมาจากทั่วเลยนะคะที่เขาแบบเป็นชมรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในประเทศไทยมันก็มีหลายชมรมนะของนักบินอ่ะเออแล้วแต่จังหวัดเลยแต่วันนี้ก็คือแบบเป็นอ่าที่ของภูเก็ต คือบางคนก็จะบินมาจากขอนแก่นเชียงใหม่ชลบุรีคือมารวมตัวกันเงี้ยบางคนมาแป๊บนึงแล้วก็กลับอะไรเงี้ยก็คืออยู่ในสามวันนี้แหละเขาก็จะเวียนเวียนกันไปมานะคะมาเยี่ยมเยียนกัน เราก็ไม่รู้นะว่าจะไปเจอลำไหนบ้างเนาะเดี๋ยวไปลุ้นดูกันหน้างานนะคะ
ทางเข้าของที่นี่นะคะก็จะติดกับถนนค่ะ แล้วก็พอเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเป็นถนนลูกรังนิดๆหน่อยๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงลานจอดรถแล้วนะคะ ที่จอดรถก็คือกว้างขวางมากเลือกจอดรถได้ตามสบายเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะก็เห็น เครื่องเขาร่อนโชว์ไปสักลำสองลำละเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกลำหนึ่งนะเขากำลัง ไปเริ่มต้นมาเดี๋ยวจะถ่ายดูว่าไปตั้งลำเพื่อจะกลับบ้านหรือว่าโชว์นะเพราะเรายังไม่ไปถึงเต็นท์เขาเลย นี่แค่มาจอดรถก่อนเดี๋ยวดูก่อน มาแล้วมาแล้ว โอ้ว้าว ยอดเลย นี่ อันนู้นบินไปและอันนู้นก็บินกลับมาเออ
ก่อนถึงเต็นท์อำนวยการนะคะ ต้องขอดูกวาดตาก่อนค่ะ เพราะว่าโอ้โหลานคือมีที่จอดเยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นบูธของกองอำนวยการนะคะ สามารถมาลงทะเบียนตรงนี้ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็แวะมาดูในโรงจอดของเครื่องบินนะคะ ซึ่งก็มีหลายลำนะคะ ที่รอการซ่อมบำรุงอยู่ค่ะ
คนคะคือแบบแดดแผดเผามากนะคะก็ เดี๋ยวเมื่อกี้เราไปลงทะเบียนมาแล้วนะคะก็ เออ เขาจะมีไอ้นี่ด้วยอ่ะให้แบบเราขึ้นเครื่องบินอ่ะเออแต่ว่าเราบอกว่าค่อยขึ้นเย็นๆก็แล้วกันถ้าตอนนี้แบบว่าแดดแรงมากๆนะคะ รุนเก็บเหมือนแบบรุนรถเข้าบ้าน อะไรประมาณนี้
เดินมาข้างๆเราก็จะเห็นเครื่องบินจอดหลายๆลำนะคะ อย่างลำนี้นะคะ สีสันสวยงามเราเลยต้องมาขอแชะรูปสักหน่อย
ค่ะตอนนี้เราก็รอเวลาที่จะเอ่อเข้าคิวบินนะคะก็กรุ๊ปของเราก็จะเป็นนั่งได้สามคนนะคะ รวมกับนักบินก็น่าจะสี่คนก็เดี๋ยวไปดูว่าไม่รู้จะเมื่อไหร่เนาะก็รอคิวกันซึ่งตอนนี้บ่ายๆคือคิวมันก็จะเต็มอ่ะแต่ว่ามันก็เริ่มซาแล้วแหละแต่เนี่ยก็คือกว่าจะได้นี่ก็ประมาณ บ่ายสามกว่าจะสี่โมงแล้วเออ ก็ไม่เป็นไรนั่งดูเขาไปเรื่อยๆค่ะคือแดดมันร้อนมากนะมีบางลำเมื่อกี้แบบโอ้โหหลังคาใสเลยนึกเลยว่าแบบต้องร้อนแน่ๆเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า น่าจะไอ้ลำนั้นน่าจะบินตอนเย็นอ่ะเออก็เลยแต่ที่ว่าจะบินเนี่ยมันมีหลังคาไม่ร้อนแน่นอน <laughs> ก็คือเหมือนกับที่เราเห็นถ่ายๆอะไรคันลำขาวๆอะไรเออมันน่าจะเพราะว่าส่วนมากเขาจะรุ่นนั้นกันทั้งนั้นนะทั้งที่ ที่เขาบริการวันนี้นะคะถ้าเดี๋ยวไปลองดูกันนะว่าจะได้ลำไหน ประกาศแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะถึงเราแล้วเย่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 ค่ะทีมงานของเราค่ะที่เราจะขึ้นไปด้วยนะคะ ของเราก็จะมีสี่คนสี่คน นี่คุณทรายค่ะคุณทรายเขาก็มาด้วย ลำนี้นะคะที่แบบผาดโผนมากนะคะ คนขับก็แบบ วัยรุ่นมากเลยนะคะ อย่างเร็วค่ะ แล้วเดี๋ยวตวัดอีกเออนั่นไงนั่นไง <laughs> นี่
ตอนนี้ก็ไม่ได้ขึ้นสักทีนะคะ แต่ว่าระหว่างที่เรารอก็มีการโชว์เครื่องร่อนนะคะ
อ๋อ
เป็นพารามอเตอร์ค่ะ
ว้าว
สำหรับเครื่องบินลำนี้นะคะ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ คือนักบินที่เขาบินผาดโผนนะคะ เขาก็จะโชว์เรื่อยๆนะคะ เป็นรอบๆไปนะคะ แล้วก็อันนี้คือเขามาแบบว่าชวนเพื่อนๆให้แบบไปลองนั่งกับเขานะคะ แล้วก็แบบเขาก็จะไปบินแบบเออว่าให้ตีลังกาเพื่อให้รู้สึกกับความที่แบบหวาดเสียวข้างบนนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็คือติดใจแล้วก็ชวนกันไปทีละรอบทีละรอบนะคะ ซึ่งก็ดูสนุกดีค่ะ
เดี๋ยวคุณนุชนะคะกับคุณ เอิมนะคะ คุณสุข
ตอนนี้ได้คิวเราแล้วเว้ย ขึ้นเลยไหม โอ้ย
หมวกใครครับ
เฮ้ย โอเค
รอบละห้านาทีเองพูแป๊บเดียว
ดิฉันขอ
ไหนอะเดี๋ยว
อันนี้เรามา <laughs> เรามาบินกับพี่เอมมี่ค่ะเอาเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคเคลียร์
ประตู อ่า ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว
ค่ะตอนนี้นะคะก็เครื่องบินก็กำลังเริ่มคลานไปแล้วนะคะ ก็จะ ค่อยๆวิ่งจากช้าไปเร็วนะคะ ซึ่งเราก็นั่งนิ่งๆค่ะ ระหว่างที่วิ่งไปตามทางพื้นนะเครื่องก็จะดังกึกกึกกึกเราก็จะแบบว่าอุ้ย คือนึกในใจแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ ว่าเอออันอาจจะแบบว่าเป็นปกตินะคะ ซึ่งก็ เวลาขึ้นนะคะก็นิ่มค่ะโอเค
นั่งหน้านิ่งอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ คือนั่งเก็บอาการกับทุกคน
และตอนนี้นะคะ เครื่องบินของเราก็ขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือว่าไม่มีความน่ากลัวใดๆเลยค่ะ จากคนที่แบบชอบกลัวความสูงนะคะ คือขึ้นวันนี้คือแบบสบายมากเลยนะคะ แล้ววิววันนี้นะคะที่เราไปเที่ยวก็จะเป็นวิวแถวอ่าวปอนะคะ แล้วก็จะมีพวกเกาะเล็กเกาะน้อยที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวใกล้ๆกันนะคะ เราก็จะเห็นหมดเลยค่ะโซนนี้นะคะ ซึ่งพี่เขาก็จะชี้ให้ดูค่ะว่าเออตรงนี้เป็นโรงแรมนะคะ เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นจุดที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวเข้ามากันนะคะ คือถ้าดูแบบนี้คือดูไม่ออกเลยนะ ถ้าเขาไม่บอกเนี่ยเออ แล้วก็แบบเป็นวิวที่แบบว่ามันรู้สึกประทับใจนะคะ เพราะว่านานๆทีจะได้เห็นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็แบบว่ามันมันมีความรู้สึกตื่นเต้นเนาะสำหรับคนที่นั่งเครื่องบินเล็กนะคะ มันต่างกับนั่งเครื่องบินใหญ่นะ ความรู้สึกอย่างนั้นเลยเออ และในระหว่างที่เราบินกันนะคะ ข้างล่างเขาก็จะวอขึ้นมาถามข้างบนค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องมีการตอบโต้กับข้างล่างตลอดเลยค่ะ ว่าโอเคค่ะ เรายังไหวไม่มีอาการใดๆแทรกซ้อนในขณะที่นั่งเครื่องนะคะ เพราะเขาก็กลัวค่ะว่าคนนั่งจะเกิดอาการอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหาใดๆค่ะ ทุกคนคือสนุกสนานในการมองวิวซ้ายขวานะคะ แบบมองแบบเพลินมากเลยนะคะ แค่ห้านาทีนี้รู้สึกแบบว่าแป๊บหนึ่งนะคะ แบบเออ เป็นไงคะวิวข้างบนสวยไหมคะ ทุกคนเราว่าทุกคนนะถ้าได้นั่งข้างบนเนี่ยต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ คือแบบว่ามันได้มองวิวจริงๆเลยแบบ และตอนนี้นะคะ นักบินก็เริ่มบินต่ำลงแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ข้างบนเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าหันหัวไปทิศไหนเนี่ย พอรู้ตัวอีกที เอ้าใกล้ลงแล้วเหรอ เออ ก็เลยแบบว่าโอ้ข้างล่างพอใกล้ๆมันก็ดูสวยไปอีกมุมนึงนะคะ อันนี้จะเป็นวิวของป่าชายเลนนะ โอ้เห็นไหมสวยไหมทุกคน แล้วก็ตอนนี้จะ landing แล้วค่ะ ที่นี้ขอบอกว่าเป็นสนามบินส่วนตัวนะ ที่แบบว่าใครๆเขาก็อยากจะมาเยี่ยมให้ได้นะคะ เพราะเขามีการจัดการที่ดีแล้วก็ดูแบบภาพบนภาพรวมอ่ะคือสวยที่สุดที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในประเทศไทยเลยนะโอ้ถ้าใครเป็นนักบินคือต้องมาให้ได้มันแบบเป็น bucket list อะที่เขาบอกมานะว่าเออมันมันมันใช่อ่ะ
มีไอติมฟรีด้วยนะจ๊ะ มีราดอะไรไหมอะ
ช็อกโกแลต
อ๋อไม่ราดกันนะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็ไปบินเสร็จกันเรียบร้อยนะคะ ได้เวลากิน ตอนนั่งก็คือแบบพี่เขาขึ้นเร็วมากเลยอ่ะเออเขาก็แบบลงก็นิ่ม เขาก็ว่าเออ มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยแล้วก็ความโปรของนักบินนะอืมตอนขึ้นมันรู้สึกโหอื้อๆเล็กหน่อยนิดเดียวนิดเดียวไม่ได้อะไรมาก เออ แล้วก็มีความอยากจะอ้วก พอลงมามันมีไอติมฟรีของไผ่ทองนะคะ เอามาเลยจ้ะมะนาว ตอนเย็นๆก็เริ่มมีคนมามาดูเรื่อยๆ เขาก็จะโชว์เรื่อยๆ เหมือนแบบ เขาจะแบบชวนเพื่อนๆอะไปนั่งแบบผาดโผนอะเออ คนที่ขับเป็นนะแบบ แต่ละคนก็โอ้มาเลยมาเลย มามามาลอง โอ้ยนี่ถ้าไปนั่งนะ คงจะแบบชีวิต นั่งอ้วกแน่เลยอ่ะ กินก่อน ตอนนี้ก็แดดเริ่มเบาๆแล้วแต่ก็ยังมีแสงอยู่ ได้เวลาจะกลับของเราแล้วค่ะ แต่คนอื่นเขายังมีอีกนะแบบมีปาร์ตี้กันกลางคืนน่ะแต่ว่าเราไม่อยู่แล้วแหละเราก็กลับละ วันนี้แค่มาเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ